นี่นะ <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวขบวนจะมาทางนี้นะคะวันนี้เป็นงานเปิดงานวันแรกนะคะ เอฟ ซี จ้า อันนี้นะคะ เดี๋ยวขบวนจะมานะคะเรารอขบวนกันนะคะ รอขบวนนะ ตอนนี้บรรยากาศนะคะร้อนมากนะคะ ร้อนมากมากร้อนมากมายนะคะนี่เรือนจำกลางนะคะทุกหน่วยงานนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะนี่คือ ธนากรโปรโมชั่น สวยงามมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนยังไม่มารีบมานะคะเดี๋ยวจะตั้งรอขบวนนะคะแอดหอมจะตั้งรอขบวนนะคะ นี่กำลังนะคะเนาะเดี๋ยวสักพักนะคะก็จะมีขบวนมานะคะนี่ก็เรือนจำกลางเชียงรายนะคะกระทรวงยุติธรรมนะจ๊ะสวยงามมากเลย นี่นะ ค่ะสวยงามมากเลยนะ ก็มีร้านค้ามากมายอุ้ยสวยเลิศมากเลยนะคะเลิศมากเลย สวยมากเลย โอ้ยชุดเนี่ยสวยมากเลย <laughs> นั่นเหมือนเดิมแหละตรงนั้นนะร้านตรงนั้นทาโกยากิไม่เห็นกันเหรอคิดถึง คิดถึงกันแล้วมาเที่ยวถึงไหนมา มาเที่ยวอย่างเดียว มาขายของตรงไหน เหมือนเดิมตรงไหนเดี๋ยวเจอกันเนอะเนี่ย เดินขายโอเค เดินมาผ่านทักกันด้วยเด้ออุดหนุน โอ้นะคะอุ้ยซุ้มน่ะสวยงามมากเลยซุ้มอาจารย์ท่านนะคะเนาะนี่สวยงามนะฮอมพยาฮอโฮงฮอมพยาล้านนาค่ะ โอ้ งามขนาด